เริ่ม สิบปีถัดจากนั้นที่เจ้า จุดจบของโลกตอนที่สามคือซีซั่นสุดท้าย ถ้า ซึ่งพวกนายก็สงสัยสินะว่าฉันเป็นตัวละครแบบไหนนั่นคือตัวละครอันดับ universe ที่สามารถรู้การตัวตนมีอยู่ของพวกนายได้ เอาล่ะ ฉันจะอธิบายเรื่องสั้นๆให้นะ ว่าหลังเหตุการณ์หลังจากสิบปีก่อนนะคือตอนที่มันน่ะยังอันยังไงนะ คือเห็นไหมจุดจบของโลกตอนที่สองตอนท้ายๆอ่ะที่มันมีซอมบี้ตัวใหญ่มโหฬารมา ตอนนั้นแหละ มันจะผ่านไปสิบปีเลย ถ้างั้นก็ฉันนั้นจะย้อนเวลาให้แล้วกันนะ แต่ฉันจะย้อนเวลาให้ในซีซั่นสองแล้วกันนะ ส่วนซีซั่นนี้ ฉันจะทำให้มันอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันก่อน เออฉัน
เอ๊ะ
เอ้
เอ๊ะเขาคิดไปเองหรือเปล่า
ย สมองฉันรู้สึก เรามาอยู่ที่นี่ได้ไง ฉันจำได้ว่าฉันนอนแล้วซอมบี้ก็มาบุด แต่เราฉันจำได้ลานๆว่าเราโดนถูกทด เราโดนถูกทดลองไม่ใช่เหรอ ทำไมมันดูสว่างสว่างผิดปกติเนี่ย
เอ อ นี่เป็ดโดนถูกทดลอง นี่เป็ดฉันตอนแรก ว่า ว่าจะเอาสองตัว นี้ผสมพันธุ์กันด้วย จะได้ลูกเป็ดมา น่าจะน่ารักน่าดู
อ่าแต่เราจำได้แค่นี้แหละ ส่วนที่เหลือเรามันเลือนลานมากๆเลยอะใช่ไหม ฉันรู้สึกอะไรเนี่ย พลันมอนไกลทำไมเรามีพลันมอนไกลได้เนี่ย
วัดตะ
เห็นไหมเราสามารถ
ทำไมสว่างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตอนกลางคืนเลย
ทำไมเหมือนมีทำไมเหมือนมีโอ้ย เหมือนมีอะไรระระเบิดอยู่บนดวงจันทร์
ก็จริง
ใครใครส่งระเบิดไปบนดวงจันทร์ อืมรู้สึกมันมืดมืดแท้ โอ้ย
เอาไว้
เราเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
มองมองเห็นลางๆว่าตรงที่สว่างสว่าง
เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยเราน้ำเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ยมันฤดูหนาวใช่ไหมเนี่ยวันคริสต์มาสไม่ใช่เหรอ
เออนี่มันฤดูคริสต์มาสนี่หว่า
อืม
โอ้โห เล่นสติ๊กเพลินเลย
อืม
ไปไปไปฐานเรา
อะไรที่ที่นั่นที่ที่ไหนเนี่ย ฉันรู้สึกว่าสมองฉันได้การกระทบกระเทือนแล้วหมวกนี่ฉันใส่มาจากไหนทำไมมันรู้สึก ว่ามันทำมันมันรัดหัวฉันแน่นๆแปลกๆแฮะ ใช่ไหม แถมฉันมองไม่เห็นด้วยแต่ฉันได้ยินเสียงจนมันเป็นภาพอะ ใช่ไหม
เก็บด้วยเอาเฮ้ย
นายเป็นไรนะเพื่อนเอ้ย
ไม่รู้
เอ้ยแต่ทำไมฉันมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ฉันได้ยินเสียงจนมันเป็นภาพเนี่ย เออ
ทำไม
อยู่ที่ไหนเนี่ยเราเลิกเดินหลงทางได้แล้วเพื่อนนี่มันไปทางนี้
โอ๊ย โอ้ยสะดุด
สะดุดอีกแล้วเนี่ย
ขนาดหิมะมันยังสะดุดได้เลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
แต่ทำไมสงสัยอย่างนึงว่าทำไมซอมบี้มันไม่มีแถวนี้เลย มันรู้สึกว่ามันมันมันแสบๆแท้หิมะพวกพวกนี้มันตดมัน มันไม่ได้ตดมาทีเดียวนะคือมันตดมาทีเดียวหมดฟ้าเลยนี่หว่า เนี่ยลองดูดิ
อือฮึ
เนี่ย มันตดทีเดียวหมดฟ้าเลย
ทำไมมันสว่างจังวะตอนคืนนี่หว่า
อืมใช่
ทำแผลเปีย
มัน
จะทำแผลให้ไหม
อืม ไม่อะฉันมันไม่มีของติดตัวฉันมาเลยนะ ที่ไหนเนี่ย
นี่จะทำแผลให้ อะไรวะเนี่ยปั๊มน้ำมันเหรอ
ทำไมฉัน ทำไมฉันรู้สึกว่ามันจำได้ลานๆอะไรแปลกๆใช่ ฉันรู้สึกว่าฉันฉันว่า อายไม่ได้เรา เราทำไมรู้สึกว่า
แต่รู้สึกปวดหัวแปลกๆ
โอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันต้องการอะไรบางอย่างสักหน่อยละออย เออฉันรู้สึกว่าฉันต้องการ นอน เดือนหกเดือนผ่านไป เข้าใจนะหกเดือนผ่านไป ไม่ใช่ดิสามเดือนผ่านไปฉันเป็นหน่วยที่อยู่ในฐานน่ะเพื่อน ฉันเป็น
โอ้โห
ฉันเป็นหน่วยที่อยู่ในฐานน่ะ
ตอนนี้ตัวหน่วย อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้อะน่าเป็นหน่วยหน่วยที่ต้องต้องไฟอยู่ตลอดเลย
ใน อืมเหมือนสเสบียงก็เหลือแค่ถั่วไม่กี่อันแล้วอ่ะกับเสบียงไม่กี่อันแล้วอ่ะ
มีแต่บ็อกซี่โคราที่ประทังชีวิตได้
What the บอสซี่โคล่าแต่โคล่าไม่ได้โฆษณาใส่เรานะเพื่อน เลี่ยงการติดลิขสิทธิ์โอเค
อืม
งั้นก็
บ็อกซี่โคลี่
บอสสู้โคลี่
ไม่
อ่าเพื่อนเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันนั่นเองนะเพื่อน โอเคนะเดี๋ยวฉันขอนั่นก่อนเอ่มเดี๋ยวฉันขอใช้เวลาคิดก่อนว่าฉันจะนั่นท่าอะไร อืมครับ
นั่งได้
นี่ไงเอิมฉันคิดว่าฉันอยากนั่นท่า ท่าอะไรดีอ่ะ อืม นั่นท่าอย่างนี้กันนะฉันฉันฉันลืมแล้วว่าฉันนั่นท่าท่าอะไรบ้างนะโอเค
อยู่ไหนวะ
ฉันอยู่ที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวติสคอมพิวคอมพิว คอมพิวเตอร์นะโอเค ก็มาเปิดสัญญาคอมอิน
เอาหวัดดีหวัดดีหวัดดี
โอเค
เรดาร์ออนไลน์
เรดาร์ออนไลน์
เราติดต่อจากโลก จากโลกภายนอกไม่ได้ถึงถึงเราจะมีเรดาร์ก็เถอะ อืม
เรดาร์ออนไลน์
ก็
กดคิดนิดหน่อยโอ้ยคอมมันใช้ได้แล้วโอเค โอเคเดี๋ยวฉันเดี๋ยวนายไปทำงานเลยนะเดี๋ยวฉันจะบอกนายให้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างโอเคไหม
อื อืม
ไปทำงาน ไปทำงานเลย เอ็นออกไปข้างข้างนอกเลย
อืม
คือภารกิจคือให้นายไปหาเสบียงเพิ่มโอเคไหม
โอเค
โอเควอร์เนนฉันจะบอกนายอย่างนึงนะว่าฉันน่ะ ตอนนี้เรดาร์เราจับจับจับพวกซอมบี้บี้ได้น้อยมาก ซึ่งมันก็น่าสงสัยนะว่าทำไมซอมบี้มันมันค่อนข้างจะอยู่น้อยเลยใช่ไหม ใช่ไหม
เออจริงว่ะ
ซอมบี้ ซอมบี้แทบจะไม่ไม่มีเลยนะเพื่อน
เออว่ะเออเออสัญญาณตรงนี้ไม่ค่อยดีเลย เอ๊ะอะไรวะ
ได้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 
แต่ว่าเนี่ย
ได้นายได้ยินไหมเพื่อนนายได้ยินไหม
ไม่ค่อยได้ยินเลยวะนี่คือกองบุหรี่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนอ่ะฉันไม่เห็นนะแต่แว่นตา
โอ้โหเสบียงโคตรเยอะเลย
แต่เน่าฉันเดี๋ยวฉันขอเปิดเรดาร์ฉันขอเปิดเรดาร์แว่นนายก่อนแล้วกันนะ
แต่ว่า
ไหนดูซิฉันขอเปิด โอ้จริงด้วย
หัวหน้าบอกว่าแว่นนี้มันกันซอมบี้ได้ไอ้ดีอะเล็บเลยเอาคนมาส่งส่งมาให้ โห
เออนายหยิบส
กลิ่นนี่
เบียนนายหยิบเสบียง
กลิ่นนี่หอมมากเลยกลิ่นโคตรหอมเลย
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวนายหยิบ
ไออยากจะจะบอกว่ากลิ่นมันโคตรหอมเลยกินกินทัว
เดี๋ยวนายหยิบเสบียงก่อนเลยนะเพื่อนนายหยิบเสบียงก่อนเลยนะ
ทัวดีกว่า รสชาติโคตรแปลก
เออฉัน
โคตรขมเลยหยิบโอ้อันนี้อ่ะ
เออ
มันใช้ไหน
โขดหินอะไรเนี่ย เออ
เก็บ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 
เออฉัน
โอเค
ฐานทัพไม่
เอาเสบียงมาแล้ว
ฐานฐานทัพ อะไรเนี่ย อ่ะเอาเสบียงเสร็จแล้วนะ ไม่ดีตอนนี้ซอมบี้กำลังเข้ามาหานายรีบรีบกลับฐานเร็วรีบกลับฐานเร็วตอนนี้ซอมบี้กำลังวิ่งมาหานายเป็นอย่างมากเลยซอมบี้อยู่ข้างขนาดนาย ซอมบี้อยู่ข้างขนาดนาย
ไปลุย
ซอมบี้อยู่ข้างขนาดนายเพียบเลยเร็วรีบไปวิ่งเร็ว
ชูพลังบล็อก
เฮ้ย
โคลู
ซอมบี้ที่อยู่ข้างขนาดนายใกล้มากเลยเร็ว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  กลับฐานเร็วซอม
ไปไปไป
ซอมบี้เอ้ยสัญญาณสัญญาณใกล้มาก
ไปเลย
แล้วซอมบี้มันมันปัตตายยากขึ้นไอ้ซอมบี้มันเริ่มกลายพันธุ์หนักขึ้นแล้ว เร็วเร็วมัน ซอมบี้มันเข้าฐานไม่ได้นี่ ซอมบี้มันเข้ามาในฐานแล้วเร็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 ว ซอมบี้เข้ามาในฐานแล้วเดี๋ยวซอมบี้ตัวตัวที่นายยิงไม่โดนเนี่ย เร็ว เร็ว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  โอเค สัญญาณหายแล้วเอาวันนี้เพื่อน ซอมบี้ฆ่านาย นายฆ่าซอมบี้เสร็จแล้วยัง
มันมาเยอะเกิน
ได้เสบียงมาเยอะแล้วใช่ไหมใส่ก่อนตัวนี้เลย เนี่ยใส่ก่อนตัวตัวนี้เลย อ่าอย่างน้อยเราก็ไม่อย่างน้อยเราก็
ช่วยด้วย
อย่างอย่างอย่างน้อย เอ้ย เสร็จแล้วเนี่ย เอาล่ะ เราโอ้เชี่ย เอาล่ะทุกคนก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ มีซีซั่นสองด้วยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจบแค่นี้แหละเนื้อเรื่องใช่ไหม
จบแค่นี้นะครับถ้าไร
บาย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ดูด้วย
บาย บาย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อีซีซั่นสองด้วยนะบ๊ายบาย ใช่ติดตามซีซั่นสองด้วย บ๊ายบาย